ไม่หรือว่าห้าไม่ใส่ยาเต็มนะครับมีสลามมาในกเป็นัวมส่งในมาวคุ้ด้วย่ะไเอันนี้คือว่าว่าเสียงรังนะสาธุรังเฮงนี้วะเนาะเฮงขนาด สบายดีเด้อเอาสบายดีสบายดีพี่อาพ่อแม่พี่น้องยิปซีทุกท่านมื้อนี้วันนี้กะถือว่าพากันมาสบายดีเด้อสบายดีสบายดีสบายดีเด้อประจุผูกสุขคนสบายดีสบายดีเฮ้ยนี่โซ่โบมื้อนี้เอ้ยเนาะเอ้าพี่เนาะโอ้ย บันดึ้นรบันเห็นบันจีบูนใช่ะบุญที่ไหนกแม่แม่ตกแม่แม่น้องนั้นน้องเบลลี่บ่คือที่เออคืนเดียวกันเลยช้ำบบว่าใส่คืนนะอะไรกันใส่คืนเนี่ยนะยอดเนี่นะคือกันคืนวคือเนอะคือแผดนีได้ป่คนนี้น้ำคนเดียวกันเเป็นบล็อกเดียวกันเนาะ

ไปไปเนาะไปบุกคนนั่งใจชาว่อาเนอะาอเาเออข้อเนาะ้งวาฟงไปนกกันสนนกัโงเนะคือกันเนาะฮองเุ้นนะฮวงวุ้นนะเวชางฮง้เว้ยไม่แฟรเป็นันนาะเออลดลงที่นี่ได้ไรทั้งหัวเขาทั้งูพนะ ฮะมาอันนั่นพี่รองเนาะมาเมื่อนี้นะคือบ ю จิตเองเนาะกับทางมีนาหรือว่าทางทีมงานอ่ามาขึ้นห่านไม่ของทางเอ้ยน้อยเนาะอ่าห่านทางเอ้ยเราเปิดห่านข้าไม่อ่าที่ว่าเปินกระหอดเปินกระเถิงเปินว่าวันนี้ก็ได้ว่าเอาคือเอากระนี่แหละพี่น้องเอ้เนาะมาหอดอ่ามา ยินดีนําทั้งเอ้ยเนาะแล้วก็สิเบิ่งอ้ายๆเพิ่นบิงมูู่ทีมงานนี่แหละอันวเออเดี๋ยวจบจากการจัดงานก็สນไปนัຕนต่อพี่น้งนาะไปเวียกไปงานต่อเนาะอ่าเบิ่งๆ่าเ่งไปนํากัน

เข้มทางคัก <sympath> ช <is> ับเนาะนี่เิ่นงไมครัวเหาสบายดีเนาะเนาะเห็นได้สิบก่าเขามาแท้นี่เนาะเป็นเเงได้บ่มาหนิเป็นเซฟอได้บ่มาเห็นทุกคนเลยมาดิเ็น้ยเม พี่น้อง về đó อ้ายพี่น้อง à, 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 đi เออสวัสดีเด้อ <laughs> <Để. Để rồi. cười> <laughs> ่าก้วงอัี้ไดพี่น้องเอ้ยเนาะก้วงนี้ดีเนาะเพิ่นให้บริการเองเลยบ่นี่เออดี่ดพี่น้องเอ้ยเนาะ เยอดสุดยอดอาสวัสดีมาแต่จังมุ้งมามาแต่จังมุ้งเดเร็วเลยาให้โบนัสในเด้อเจเด้อสครับให้โบนัสในเด้อสิว่าสิได้เนาะเออ

vừa ờ, rồi ờ. ờ, à bây nó, Ôi, ngoài nhưng? thi nha mà thanh nó, con đây nó, này, cái <laughs> quả, cái quả, đây này, hình đấy nimon nó, nimon cô, bye bye, bye ạ.

เออเอานั me, you sí. ่นแหละพี่นางเงยเบิ่งบรรยากาศไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อฮันเนาะเป็นเป็นเป็นฮั่นฮั่นคำบ่ฮันคำเบิ่งพวงกินหนี่เออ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 เราเดือดตาไม่ได้เนาะ

แม่าพูนกข้าวมไปแล้วเพได้ืนคนมาินไปูปไเราเลยเดียืมาทอนแน่นะับรารลยวย่องย่องนะเอออยู่ดีมแหงขึ้นหมข้ขึ้นเย่อไหมยังมัดขายกันเพรามัน่อเลยมันโค้งแค่ไนแค่ไหแค่ไบ่

Nào Cần nó đi Nên phải lúc, lúc này, lúc này nằm bỏ ai nằm Anh Ồ Dên vô à, dên vô จะพอมันจงบริเ็นทั้งนี้รอกอย่เนาะตันมาแล้วพี่เชนสวัสดีสวัสดีเออขันนะบอใช่มาปวนอยู่พี่เด้อเนาะให้มาปวนอยู่พี่พี่เชน À, đó, ừ, ừ, ừ. nhìn này. Nhìn ừ. ừ. ừ, này. lên. À, áo đây. Đó, nó nó. thăm đây thì nó chàng thăm đổi đây. Bạn ho cứ cứ sẽ ba còn, ừ. à, còn đã. เติมน้ำก้อนให้เลยน่ะเนาะอ่เข้าไปต้ดินไใช่ก็ได้เนาะเอ่อ่าแมนอยู่แมนยูอ่าผูกเชือกข้ามห้งดีแต่ว่าทางเงินเราอะเนาะ

phía đông này cứ bừng mấy nhà cả à, rồi rồi trong mai bừng Hãy <laughs> านไม่ยาเต็มรมีดส yes> ู้นาอมาในพวเป็นวัวี่ไมาวยด้วยนอันนี้คือว่าวเสียงรังเนอสาธุูรังเฮงนี้ว่านอ เอออะไร้มันเข่าน่ยกเลยผูกชองแขนก็ได้แถวเรื่อยผูกชองแขนก็ได้แถผูกแขนเดียวหยอดแนลยเทวะจริงอื้ยใหละทั้งนี้เนาะนังเอีงน้อยเอาเอ้ยเนาะ

Oh, <laughs> God. ได้เนาะพอนังยินโดยาง่ายพอกเนาะปรยดง่ายพอกว่านั่งยินเลยวะเออเออน้อน้อยเนาะเปิดนี่อพยัคยังเอ้ายัง่งยังนองเากพ่อฟ้ากับพอ้งไคิดไว้

ว่าไงคืนนี uh, ้ก yeah. okay. ัท่ันแรกเพียงราคาสองสามอืมแล้วหวดรวยนะเนี่ยฮ่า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 น่าฮ่าฮเาฮาฮ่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 าฮาฮ่าฮ่าฮ่าฮาา่า่า แล้วก็อย่างน่ลน้เข่าน้นไ่เจีแลกมีพีน้องเอฟีเอเป็นกังใจ้ตลอดมากก คิว่ามันเป็นกลายอยู่วะเพราะวันนึงสาวน้อยนี่งพี่น้องนึงที่ว่าจะเข้ามาทายขึนใอย่างเราเหาอกันะพี่พี่มาจิจารตึนต้นจังตลาดนเนาะแต่วันนี้กันหนึ่งนะฮะหนึ่งนนัคือคนพ่วงกันกับอ่าพ่วงกันเพืดอะานงานพุ่งนุมาใส่บริการผ่านเาว่าจะเป็นคนภากเป็นหกมี่นึน จิตบ่มีไม้เลยเป็น้องเดินเนาะมีเสียงเนาะเมลังค่อยเอนาะจะเด่งเสียงอีกได้เนาะแลวไปชิมใช่ไหมว่าไอ้เตียงเนาะไอ้เตียงนี่ย <bunları> ิน <olduğ> <Next> ู or or <away> ้เดียวน้อ

บอกว่าอย่างนี้จะมีได้พอวันนี้ครับไกลๆจองมาแล้วว่าอเอ้าสีกันเนี๋สิประมาณนี้แหละเนาะทบิเองก็ได้สวัสดีสวัสดีเนาะก็ถือว่าสิประมาณนี้เนาะทางสามนอ่าทางบิเองก็เดี๋ยวอ่าสิได้จบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะอพี่นายสามนกวงเนาะ บ่ด <ih> ีเด้พี่น um, ้องเอ้ยเนาะคือว่าป๊าดอันนี้เพิ่นใช้สังกะสีอันนี้เลยเนาะสังกะสีแจ้งเลยแจ้งสว่างเลยปอ่คือว่าวพี่น้องเอ้ยดีใจนําเนาะอ่าเพิ่นก็ประสบผลสําเร็จฮ้านก็แม่นเฮือนก็แม่นแน่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ได้โอ้ดีใจนําเพิ่นเนาะ อ่าโอเคโอเคพี่น้องเลยอ้าอยู่ดีมีแห้งเนาะเป็นห้านนะแตาได้งเงินแน่อ่าขั้นขายของซ้ำของผ้าผ้าตึงผ้าเนาะอ่าลายลายพีพยพนยพ่น้องเลยอ่าโอเคพี่น้องเอ้าสบายดีกันไหมสบ,สบายดีสบายดีสบายดีเด้อพี่น้องเลยนอะอ่า